ตามเปล่าเร็ว
ได้ยินเสียงอาวาเล่นน้ำอยู่หลังบ้านแม่
ไปต้องเชียงใหม่อะไรก็คือ เรื่องอะไรอย่างทางการ
ได้ยินเสียงอาวาเล่นน้ำ นิ่งแล้ว
เปล่าลูกเปล่าอะไรปลาเลยสิ กำลังเตือนอยู่ด้วยบิ๊กกำลังอยู่ไป เปล่าสูง ดู ซึมเลยซึมเลย
ขึ้นแล้ว <laughs> ไปฝั่งโน้นแล้ว
ไล่ปลาหน่อยลูกไล่ปลาหน่อยเร็ว ซึมเลยซึมเลย
<laughs> มองเห็นแล้ว <laughs> มองเห็นหนูแล้ว
ไปได้ยินเสียงเอ๊ะได้ยินเสียงแล้วขึ้นมาเลย ว่าเอาเลยซึมเลยซึมเลยเชื่อ ซึมเลยไล่ปลาหน่อยเลยซึม ไม่ชวนก็ดีซึม นอนอิ่มดิ
ฝั่งนี้มีแต่ช้างตัวผู้ผูกไว้นะคะแม่โอ้กระเด็นถึงนี่เลย
เบาๆนะ บึ้ม ถอย ไม่มีไม่มีไม่มีถอย
เห็นแอปเปิลในมือ
ไปเลยจ้าเอา
อ่ะ ได้กินเร็วเถอะเนาะหมดแล้ว
ว่าแล้วอย่าไป
ไป ขึ้นก็ขึ้นเหยียบยูคาตาเด้อ
ถอย
หมดแล้วไม่มี
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี ของแซนจากดนตา <laughs> ไม่มี
หมดแล้วลูกหมดแล้วมา ถอย
หมดแล้วไปดีกว่า
ได้ ดูลงฝั่งนู้น
เดินตามนะ <laughs> เหยียบต้นยูคาตาเด้อ
ถอย ดูอ่ะ
นะต้นยูคาเล็กๆอยู่ใต้ขาวะ
ถอย ถอยเลย
<laughs> ไม่เป็นไรของอาตาไม่ด่าหรอก
นี่โยนเพาะเร็วถอยอ่ะ
ลงไปแล้ว
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวให้หนังมันชื้นหน่อยเนื้อหนังมันชื้นแหมดูดูดู เครื่อง ลงไปไป ลงไปสเล็กหมดแล้วแหละเดี๋ยวค่อยไปกินอาบอีก นอนอิ่มดิ ได้ลูกเกินมันไม่เป็นเรียบยา เครื่อง
อือ
เกือบแตะได้
ไม่ใช่ปลาตายหมดแล้วบอกว่า
ตัวเองมันพันนี่ไอ้โง่นี้ อ๋อ
ขอไอ้เราหนึ่งสิ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โซ่พัน ติดกันกับกิ่งไม้
ลอยมา ว้า ลอยมาลูกมา โอ้ยมาเนี่ย ไป ติดพันแล้วไปเลยเครื่อง
แกเราเลยสิ
เดี๋ยว
หักออกเลยนั่น
อะไรไปทั้งหมด เรื่อง
อย่ามาทางนี้เด้อไม่มีของกิน
โอ้ย
อย่ามาไม่มีหมดแล้วโอ้ย โอ้
ไอ้ชอบเชียร์อีกเล็ก โอ้ย มาชอบเชียงใหม่ดิหมดแล้ว
ไปงั้นก็กลับ ไป อาบต่อ นั่นติดโซ่แล้วนั่นเอ้ยขาตั้งกล้องเลยเดี๋ยว
โอ้ย มาเล่นอีกแป๊บเดียวให้โอกาส2 หรือ 3 นาทีมา
พอติดโซ่นั่น จะมาไม่ได้
3 นาที 3 นาทีมานี่ อีก3 นาที ไปทางนู้น ติด ไป
เห็นแล้วมองตามแล้วไม่
นาที ดูไป
หักแล้วอยู่คาตานี่
มาลงมา มา ไป
ให้อยู่หรอกพอแล้ว พบแอปเปิลมาในกระเป๋าได้ไหมแม่ <laughs> พอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
ลอยมาเดี๋ยว สู้ให้ก่อน
นู่นงาติดเต็มโคลนเลย
ครับ ลอย ลอยก็ลูกลอยเลย ไม่ยืนลอยปล่อยสักหน่อยลอย
อ่ะไปหาพ่อฝั่งนู่นนู่น นู่นล้นแล้วพ่อที่
อุ้ยตกละ
ลงน้ำแล้วนั่น
มาเนี่ย ไปอาบน้ำอาบไป พอแล้วแหละนานแล้วเองเล่นนะ
ไป ได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามอยู่ด้านหลังแม่แม่
เอาอีกบ่จะลงอีกบ่ไม่ลงก็แต่เองเด้อ
เลยเดินออกข้างหลังเห็นนาวา
อาบน้ำอยู่เต็มแต่ไป เดี๋ยวจะลงอีกบ่
พอแล้วไม่ต้องลง ไปขัดตัวอยู่บ้านไปเดินก่อนมาเลยแล้ว
นาติดมาหาน้องก็ไม่ก็ผลไม้ฉลาดใส่รัวว่า
เดินตามแล้วแม่แม่
ไปอีกบ่มา
เออไปฝั่งนู้นบ่
เลยมา
จะถูตัวไอ้นั่น
เอ๊ะ ไปไปไปเดี๋ยวแต่ตามสบายใจชอบ เอาอีกไหมเอาอีกเอา
ไม่กลับไปอาบอยู่บ้านบ่
มา ลงโดยยาน่าจะมันเป็นแนวพุทธมา มา
เคยไปทางนั้นเด้แม่แม่
โอ้ย ตัดยาไว้นี่เดี๋ยวมันจะเป็นมาอีกอย่างมา แล้วขึ้นอะไรมา มาลูกมา มีแต่ดินเต็มเลยง่ายเลย
ดูสายตา
มา สวยจ้าสวยจ้ามา
ไปไป
อีกช็อตหนึ่งลงไปเล่น
จีดุงกระบืน
นะ เร็ว เวลางานมีแต่ดิน เฮ้ย
ไม่ใช่เหยียบของตาหักหมดแล้วบ่เมื่อกี้ ได้ลง <laughs>
อารมณ์แตกแยกแยก นอนอิ่มอยู่ ตุ้มเลยไล่ปลานะตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มเลย ตุ้ม
เห็นแต่หลังอะว่าหรอ
ตุ้ม
ได้กินฝั่งนู้นได้แม่
นี่ดีพวกเขาอยู่นี่ที่ลอง เล่น ทางพวกเขา ตุ้มเลย
<laughs>
ชาวป่ามาเลยเว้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 ย
ไปขึ้นก็ขึ้นงั้น
เว้ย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 
จะขึ้นไหม
เล่นอีกแล้วดูมาเล่นสไลเดอร์ฉลาดใครบอกคนสิ
เอานึกว่าจะขึ้นมา
เดี๋ยวพ่อไม้คนสด ลงไปลงไปลุยมีแต่ดินเต็มตัว ไปไปไปพอแล้วเมื่อยแล้วพอ มาเดี๋ยวละรถยามาส่งเราเล่นก่อนมา
เอา
ไปไปอีกไอ้นี่
หักแล้วอันนี้หักเรียบร้อย
เป็นเลย ไม่หักหรอก
หักแล้วนั่น
มันสูงไป มันไป
โน้ตไปสู่ต้นสะเดาไป แม่
ไปเที่ยวเอาเลยลูกตามสบายใจเลยวันนี้ เนี่ยเลยไปติดตัว
หักหมด
มา
หักหมด
มา
จ้ะเยอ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 ะ
มา เร็วจะไปหรือไม่ไปบรรยากาศลมแบบนี้น่าจะเที่ยวเรา โอ้ย อุ้ยไม่เอ้ย หมดเลยวะ
มันหมดแล้วค่ะ
โกหกว่าไม่ได้นะครับ
ได้กินบ่ไปเดินไปก่อนป้าไปกินอยู่นู่นป้า
มาไป มาเร็ว ไหน
อย่าวนอยู่กับของกินได้หนิแม่
เร็ว ไอ้ฉลาดเถอะบน
ได้กิน ไปเดินก่อนไปเดี๋ยวให้เอา
มาเอาอะไรกัน
ในกระเป๋าอย่าเพิ่งแป๊บนึง อุตส่าห์เก็บไว้กินคนเดียว
ไปกินนะ
อันใหญ่ด้วยให้พ่อพาให้ก่อน
มามา
ล้างน้ำไว้เรียบร้อย
เอา
ของเหลือเดนจากโดนตาโดนใจโดนยายแม่ <laughs> กินทีละชิ้นพ่อ
มามาเลยมา แล้วก็มาเองไม่ไปเอาไว้อย่างนี้เลย
เหลือแต่ ส้มอยู่ในกระเป๋า2 ลูก
นะ ดูต้นเราก่อน
นูนแม่ดูห่วงของกิน พ่อไปเอ็กโซเพื่อปล่อย
เราก่อนขึ้นกันเลย โอ้ตกแล้วเก็บเอาก่อน จะกินหน่อยก็ไม่ได้
เมื่อกี้อยู่คอกวัวได้ยินเสียงอาวาไหมแม่
เก่ง
เลยเดินออกมา
ตอนเช้ามันจะไปป้า แล้วฟันไม่มีด้วยกินไม่ได้ ได้
ว่าอย่าเดินเร็วพี่เล็กเดินไม่ทัน
กินหน่อยก็ไม่ได้นี่ เดี๋ยว เอาไปให้หมด หมดแล้ว เมื่อกี้กินกระต้มย่างไปแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยเฮาเลยบ่ มาเลยมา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  มาเดี๋ยวดูต้นเรา มา
นูนหมดแล้วนูน
ปวดมาไม่เอาปะ
ขยะขยะอย่าเหยียบ
มา มา
เก็บออกก่อน
มา มา มา
ถ้าหนูเดินก่อนก็ไม่ได้เด้อแม่อาวาจะไม่เดิน
ไป เร็ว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  มา ว่ามันจิบจิบจิบมา มา มา
ไปดักรอด้านหน้าก่อน
ไปไปมา ไปมา มา มา
เอาจะลัดไปบอก
ดูต้นสะเดาก่อน
ลัดก็ลัด โอ้ยพาบุกปลา ขบไอ้ซอยตรงกระตอน
เดี๋ยวคิดน้อง ต้นสะเดาก่อน โอ้ละ ดูไป ดูเลยเอานี่ครับ มา มาเลยมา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  ถูก่อนมาถูก่อนตกอาบมาเนี่ย โอ้ย
ไม่ทูหรอกจะไปอาบเลย
ไปเลยโบ โอ้เลยถู แกจะทีเลยดิ
เดิน
จะอารมณ์
เดินเด็ดหญ้าไป
ไม่รู้สิ ไปไหนนี่ ไปเลย โอ้ย
หญ้าวาไม่เกิดเลยแม่แม่
มา โอ้ยแม่ มา โอ้ย มาแล้วส่งมา เฮ้ยมา
ขวดขวด
มา มา
นะขวดน้ำพ่อนะ
มา เดี๋ยวมา จะเอาหน่อย มาเลย เอานี่ มา ถอยมาถอยมาถอยมานี่ไหนไหน ถอย มา
ไม่ใช่น้ำมันร้อนบ่
เดี๋ยว ดำแล้วดำแล้วเริ่มแล้วนะครับ อุ้ยโอ้เอากาแฟมาชงให้กินเลย มา ถอยไหม มาเลยมา มา
กินยาอยู
หมุนมาหมุนหมุน่มาลูกมา มา หมุนมา เอา ไหน เอา เอาบนสูง สูงขึ้นสูงเลย
ขัดงาโอ้ขัดดิน
สูงสูงอ่ะลิ้นออก
ขัดขี้โคลนออกจากงาหน่อยนะเต็มเลยแม่แม่
มา บนสูง สูงขึ้นอาปากสูงอาปากเลยสูง สูงบน ไหนไหน
ถ้าไม่มีของกินจะไม่บนสูง
โอ้ยดีโอ้ย ดินเต็มเลยนี่ ดินเหนียวด้วย มา เสียงเป่าถอยมาถอยถอยถอย ถอย หมุนมามาตรงนี้มา เอา เต็มเลย เอา เอา โอ้ยเบนมาแม่นี่ฮะ เอา โอ้ยมา เอา
ไม่ต้องมองไม่มีผลไม้
เอา โอ้ย เอายา ให้มันเอายาไปโอ้ให้นอนเหนียว เอา สูงขึ้นสูง บนสูงสูงขึ้น สูง สูงเลย เออ เอาสูง เอ๊ะสูงอ่ะ สูงบน สูงบนสูงมาสูง สูงเลย
<laughs> เล่นฮะนั่น
สูง ไหนไหมสูงสูงกับสองสูง เออ
โอ้โห มีแต่โคลนเลย
เอา บนสูงเอาบังสูง โอ้ยเหยียบใส่ยางโอ้ย สูงบน
<laughs>
ไหนไหมสูง ไหมเดี๋ยวโดนโอ้เออ เอา เอา
อือ แมลงอะไรนั่น
กัด เอา เดี๋ยวขัดเล็บก่อน ขัดเชื้อราออกเอา เอากินสะโดหมดแล้วปง ขึ้นไม่ทันเลยสะโดโอ้ย ช่วงล่างช่วงล่างก่อนเฮ้ย
กินเลย
โอ้
อืม
โอ้ย นี่นั่งสดชื่นแล้วบุญแกเตะดิ ถือเล่น โอ้ยมา กัดหนาวเอ้า
ขัดหางด้วยจะได้สวย
ขัดทุกวัน ไปภาษาอย่างนี้ ที่ภาษามาขัดทุกวันคนนี้ยาวไว้ ขัดทั้งตัวนี่คนยาวเลยแหละ เหมือนแม่ม็อบ
ๆแมมมอส
โอ้ยแม่
พูดก็ไม่ถูก
ต้องขัดเยอะหรอกเดี๋ยวต้องตอนเย็นก็ขัดเหมือนเดิมแหละขัดแต่เล็บก่อนเฮ้า
อย่าเตะเอาพ่อหรือว่าเด้อ
ช่วงล่างช่วงล่าง เอ้า ขัดไม่ได้เล่นน้ำ เชื้อรา สำคัญคือเชื้อรา ต้องดูดีๆ จนลูกเขา เลยมันเนี่ย
ทำไมคนเองเยอะแต่ว่า
เฮ้ยกินอะไรอยู่คืออะไร คืออย่าง โอ้โหลุง อย่าอุตส่าห์ตัดให้มันจะได้กินยอดหน่อยไม่ได้กินเองกินก่อนหมดทุกวันเลย ขึ้นไม่ทันด้วย ไอ้นี่ เอา เอา
<laughs>
โอ้ดูดู เดี๋ยว
กินยาก่อนไม่มี
โอ้ย
รองเท้า
ยกไป โอ้ยแม่ ถูกป่าวะ โอ้ย
วิธีแบบใหม่
โอ้ย เอา โอ้ยโอ้ยแม่ เออ
งาฝั่งนี้ยังไม่สะอาดเลย
นี่อาทิตย์อันนี้เปลือกไม้ไปก็มันขึ้นเลยยังมีอะไร
อ๋อ วิธีกินแบบนี้
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
เสร็จหรือยัง ถุง อยากกินถุง
โอ้ย มา เป็น มาแหม โอ้ยแม่มา มา มามา สัก3 ชั่วโมงก็ไม่หมดหรอก ถ้าได้ตัดแล้ว ตัดตามลง นี่ยังเลยไม่ต้องยกหาหรอก มันให้ต้มย่าง
อุตส่าห์เก็บผลไม้ไว้กินคนเดียวอาวาได้กลิ่นผลไม้ในกระเป๋า <laughs>
อะ มองไปมองมามันก็ไม่หมด ก็กระลายจนล่องเลย เอา ดี
ปิดน้ำก่อน
ลาย เขาไปต้านไป ลงไปอีกแล้วเฮ้ย
ไอ้สวิกแซงเลยบ่
ฮะ
ไอ้สวิกแซงเลยบ่
เดิน
เอาให้ปิดแล้ว
ลงทีเดิน
นึกว่าให้ปิดน้ำมันก็เดินมาปิดเนาะ
มา มามาพอแล้วมา มา
ขี้ใส่
นี่ขัดนี่ออกพอดีกำลังแก้เนี่ยพอดี เอา โอ้ย มือเลยเหรอ แซ่บหลาย มาเลยมา มา มาลงมา มา มา ไอ้ห้าวแบบนี้ไปมา
ไปพ่อไปแล้ว
มา
ปิดน้ำก่อน เหยียบสายไฟ
มา
ได้นะคะ
ไปยกสูงสูง สูง สูงสูงอ่ะ สูงโอ้ย
รถเด้อว่า
โอ้ยนิ่งเอามาใส่ลูก ได้
ไปไหนนี่มาฝั่งนี้ จะไปแต่ฝั่งนู้น ว่าอย่าเดินเร็ว
โอ้ย
<laughs> เดินไม่ทัน
เอา
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า
รับเด็ดรับดีปู่ย่าตาทวด คุณปู่หกวันหายเจ็บหายไข้ ไป
จะไปต่อจีกับบุญ
ไป
เนาะอย่าว่าเยอะ
ไป ปะ ดี
เดี๋ยวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
บนสูง
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ครับผมค่ะ แวะตลอดทางแม่แม่ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋า